ใหญ่เหลือเกิน
ยังไงดีวะเอียงกลางกลาง
ภาพภาพเมื่อกี้มันไม่ชัดนะ
ทำเช็คตัวขึ้นหลอกๆ
โอ้สุดยอดได้เออเนี้ย
เบลอยู่นั่นน่ะผีเลยเหรอเบลอยู่นั่นน่ะผีเลยเหรอ
ร่วม ตามมองตามไปนู่นเลยนะ น้องหลุดไปแล้ว เดี๋ยวพี่มีต่อพี่มีต่อ เลยนะสียศ ใช่
ปั้นเป็นไรเดียว
ปั้นน้ำเป็นตัวไหมเก่ง
โอเค
เก่งอยู่แล้วปั้นน้ำเป็นตัว
เดี๋ยวไปทีละท่อนก่อน
นี่คือโดนด่า
ใครเรียก
โอ้ยพี่บ๊อบ
ลาออกจากการเป็นพระเอกไหมครับ
เสียวติดกันไปลุกของเราถอน
คนใช่ไหม อมน้ำแล้วก็พ่นน้ำใส่พี่หยาพี่นุ่น
หลบก่อนหลบเลยนะ